เดี๋ยว การแสดงธรรมหรืออภิธรรมเนี่ยจะมีแค่ช่วงสั้นๆอภิธรรมเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าเขาจะหมดไปก่อนนะ อภิธรรมเนี่ย ที่เป็นเหมือนกับรากแก้วของพระศาสนาเนี่ยจะเหมือนจะหมดไปก่อน พระศาสนาจะอยู่ครบ 5,000 ปีอภิธรรมจะหมดไปก่อนเริ่มที่คัมภีร์ปัฏฐาน ปัจจัย24อ่ะ นั่นแหละ แล้วก็จะกินมาเรื่อยๆพระสูตรก็หมดไปพระสูตรสูตรแรกที่จะหมดก่อนคืออันตรธานไปก่อนคือ พระเวสสันดรชาดก <laughs> พระเวสสันดรชาดกเนี่ยเพราะเอามาพูดเป็นบ่อยๆมาพูดบ่อยๆพอพูดบ่อยๆก็เกิดอันตรธาน แล้ววินัยก็จะอันตรธานไปช้าที่สุด ดังนั้น โยม เราจะได้ศึกษาอภิธรรมก็แค่ช่วงเนี้ยช่วงที่โยมมีชีวิตเนี่ย ลืมตาขึ้นมาอีกทีถ้าเปลี่ยนภพปุ๊บเราก็ไม่รู้จะเจออภิธรรมเมื่อไหร่ใช่ไหม <laughs> ถ้าเกิดว่าโยมเป็นคนชำนาญในอภิธรรมศึกษาในอภิธรรมเขาบอกว่าคนจะเป็นธรรมกถึกได้จะต้องชำนาญในอภิธรรม <laughs> แปลว่าคนที่ไปแตกองค์ประกอบของกระแสชีวิตแบบทะลุปุโป่งนั่นแปลว่า อ๋อ ต้องศึกษาอภิธรรมจริงๆอันนี้ท่านอาจารย์บอกมานะแล้วเมื่อศึกษาอภิธรรมคนที่จะชำนาญในอภิธรรมต้องเก่งวิถีจิต เขาไปวัดกันที่วิถีจิตนะ <laughs> ดังนั้นอ๋อโยมมี อันนี้คือเป็นคอร์สอภิธรรมเบื้องต้นเป็นปูพื้นฐานเราจะไม่ไปตรงวิถีจิตก่อนแต่เพื่อมาให้โยมได้ลองชิมคำว่าอภิธรรมเนี่ยมันอร่อยแค่ไหน มันเป็นธรรมะที่ประณีตต่อไปพอศึกษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บเราไม่อยากจะใช้ คำพูดแบบเดิมๆแล้วเราอยากจะใช้คำพูดที่เหมือนกับพระพุทธเจ้าแล้ว คำพูดของเราก็จะแปลเปลี่ยนไปเป็นอภิธรรมมากขึ้นแล้วเราจะคุยกับคนข้างนอกได้รู้เรื่องน้อยลงนิยมยอมรับในข้อนี้ไหม <laughs> แปลว่าเรียนไปเรียนมาเราจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่อย่างนั้นไอ้เราก็รู้เรื่องแหละต่อไปเราก็ต้องฝึกความฉลาดของเราให้มันไปสื่อสารกับเขาให้ได้ว่ามันเป็นปัญหาชีวิตของเรา ในเมื่อโยมเกิดมาในพระศาสนานี้แล้วเป็นเพศเป็นมนุษย์ด้วย เขาเรียกว่าเป็นเพศที่อุกฤษด้วย โยมอย่าทิ้งโอกาสนี้ที่โยมจะได้เข้าใจอภิธรรมนะแล้วศึกษาในยุคนี้ง่ายมากอาตมาก็สร้างแอปมานะสร้างแอปมามีโจทย์มาจากแอปเนี่ย แล้วก็องค์ธรรมคลิกได้ปุ๊บแต่ก่อนอภิธรรมเนี่ยเขาเรียกว่าอภิธรรมเม็ดมะขาม พระเถระเนี่ยเขาจะเอาเม็ดมะขามเนี่ยมาวางเรีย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 งไว้เนี่ยแล้วก็วาดโอ้โห แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นอะไรแอปพลิเคชันเลยแอปพลิเคชัน อยากจะวางตรงไหนปุ๊บโอ้โหโผล่มาหมดกดอะไรโผล่มาหมดดังนั้นยุคนี้เรียนง่ายมากเรียนง่ายมากไม่ต้องมาขึ้นกระดานบ่อยๆด้วย โอเคไหมอย่างที่มากดจิตปุ๊บจิตก็โผล่ขึ้นมาทีละดวง ในวันนี้มาก็กินเวลาโยมไปตั้งครึ่งชั่วโมงนะก็ขอโมทนาแล้วก็บุญนี้เป็นบุญใหญ่พวกเราอุทิศส่วนกุศล อุทิศส่วนกุศลกันที่เราได้เรียนอภิธรรมกันนะอุทิศส่วนกุศล สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกคือในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดีสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วยเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทินสาธุสาธุสาธุ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิพุทโธเมนาโถสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิธัมโมเมนาโถ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังโฆเมนาโถ โมทนาท่านทั้งหลายนะ พรุ่งนี้เจอกันต่อแล้วก็อย่าขาดเพราะว่าถ้าขาดไปแล้วสักวันหนึ่งโยมจะคุยกับพระไม่รู้เรื่องอีกแล้ว <laughs> หลุดโมทนาด้วยนะสาธุครับ
ขอเชิญท่านทุกท่านกราบพระอาจารย์ตั้งสัจจะอธิษฐานพร้อมกันเจ้าค่ะ
อ๋อครับ
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศลที่ได้ศึกษาเล่าเรียนแล้วในวันนี้จงเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่ง ให้เกิดปัญญาญาณทั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเทอญครุอาจาริยคุณังอหังวันทามิข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบบรรทาครูอาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพขอทุกท่านกราบพระท่านอาจารย์ในพร้อมกันเจ้าค่ะกราบ
สาธุสาธุสาธุ
กราบ กราบ
โมทนาด้วยจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันสาธุครับ
ขอบพระคุณค่ะอนุโมทนาค่ะ